เฮ้ย นี่เนี่ยไก่ทอดหัดใหญ่
ไก่ทอดหาดใหญ่
ผมหิว
เฮ้ย นี่เนี่ยไก่ทอดหัดใหญ่
ไก่ทอดหาดใหญ่
ผมหิวเลยเนี่ย
ถ้ามีอะไรโผล่มานี่คือ แอบหลอนอยู่นะทันนี้วิดีโอแจ็คแจ็คร้องเพลงเหรอ เพลงอะไรอะมี request ไหมคนดู
ไม่ไม่รู้ว่าก็รู้จักแค่แค่น้องชาย
แบบว่าอันนี้มอบให้กับ Question Bird เผื่อเขาอยากจะแบบไปชอบไปชอบคนที่โตกว่าอะไรเงี้ย เราก็จะมอบให้กับ
โอ
Question Bird นะฮะ
้
อ๋อขอบคุณครับโอเคพี่จัดมาเลยพี่
โอเค สามสี่สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง tongkung ด้วยนะครับผมและวันนี้ฮะเราอยู่เกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Siam วันนี้นะครับเราจะมาเป็นเด็ก Siam กันหนึ่งวันนะฮะก็มาดูกันดีกว่าว่าที่นี่เนี่ยเด็ก Siam เขาทำอะไรกันบ้างนะครับผมแต่ผมไม่อยากมาเป็นเด็ก Siam คนเดียวเราก็อยากจะชวนคนอื่นมาเป็นเด็ก Siam ด้วยกันด้วยนะครับสวัสดีทางด้านของมัชชะจาก Matchaindream
สวัสดีค่ะโอ้ยเสียง
อ่ามัชชะนะฮะแล้วก็คนถัดไปนะเป็นน้องในถั่วแปบ Family ครับสวัสดีท่านของแจ็ค QuestionBird
สวัสดีครับผม
ก่อนอื่นเลยเราต้องถามก่อนว่าในโลกความเป็นจริงมีใครเคยมา Siam แล้วบ้างอะอย่างตัวพี่เองพี่เคยมาแล้วเขาทำได้เหมือนอยู่เหมือนอยู่มัชชะล่ะ
เพราะว่าไม่ค่อยไม่ค่อยไปเดิน Siam เลยแบบไปเดินแต่ฟิวเจอร์มากกว่า
อ๋อ Question Bird ล่ะฮะ
ผมก็ไม่อยากจะขิงนะพี่ว่า Siam คือที่ไหนอะ
<laughs> โอเคแต่ว่าจริงๆอ่ะชุดมัชฉะค่อนข้างเข้าธีมสุดละพวกเราสองคนคือไม่เข้าเลยแจ็คเลยเฉพาะแจ็ค
ผมไม่เข้าตรงไหนพี่ผมไม่เข้าตรงไหน
โดยเฉพาะแจ็คเนี่ย แจ็คจะไปแบบว่าเป็นวิญญาณหลอนที่ไหนหรือเปล่าเออเออวันนี้เราจะมาทัวร์มาทัวร์แบบนี้กันนะฮะก่อนอื่นเลยดูข้างหลังดูสภาพเหมือนนะทำทำเหมือนมากคือมีความคล้ายเนี่ยแล้วนี่เราพาไปดูตรงนี้เนี่ย
อืม
เราเคยถ่ายรูปจริงๆตรงนี้ด้วยนะนี่จำได้ว่าพิงพิงตรงเนี้ยพิงตรงเนี้ยเราก็ถ่ายรูปเออเท่วะโอ้โหนี่พี่ถ่ายรูปเป็นไง
หน้าหน้าตา พี่เท่เลยพี่
อุ้ยได้อยู่นะ
โอเค
ดูดีพี่ดูดี
ไหนดูไหนดูหน่อยดูหน่อยอ๋อเป็นร้านแว่นออฟเจริญนะออฟเจริญ
เจริญ
อ่ะไปต่อไปต่อไปต่อตรง
ก็เลย
อืม
นี้อะไรตรงนี้ละโอ้ยตรงนี้ร้านนี้สวยว่ะอะไรอ่ะโอ้ยทำไม เอ็น พี ซี มันดูน่ากลัวมากเลยอ่ะ
อ๋อร้านไก่ร้านไก่ไก่
อุ๊ยไม่หลอน
วันนี้เราอะไรดีล่ะ
ซื้อของ
ซื้อของ ชุดไก่แซ่บปากแหก
อ๋อ
ชุดไก่ดำแสนอร่อย
อ๋ออ๋ออ๋อ
พี่แต่มาสับไข่ไก่
รู้แล้ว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 ว่าร้านนี้ทำไมคุ้น
ไม่คุ้นๆโอเคโอเค
อ๋อ ผมผมก็รู้ละโอเค
เฮ้ยอุ้ยลีโดเอ้ยไม่ใช่มีโดเขาทำเหมือนอยู่นะอันนี้เป็นเพลงเหรออันนี้ย่านเพลงเพลง
ๆอ่า
โทรศัพท์รุ่นนี้พี่
อ่ะ
อืมนั่น
รุ่นนี้มีนะพี่โทรศัพท์รุ่นนี้
อะไรอ่ะส้มตำอุ้ยรุ่นอะไรอ่ะส้มตำ
สุด
ฮะ
ส้มตำอะไรอ่ะอร่อยอร่อยแซ่บๆเอสิบ
อุ้ย โอ้ส้มตำ
นี่คือ
ส้มตำเอสิบสาม
แบรนด์มือถือนะฮะนี่เล่นเพลงนี่เล่นเพลงอ่าตรงนี้เป็นดนตรีตรงนี้เป็นดนตรีนะตรงไหนต่อปิดห้าโมง
อืม
เป็น
นะคะหุยอันนี้เต่างอยอันนี้เต่างอย
อ๋อ
กบบินกบบิน
กบบินกบบินอ๋อกบบิน
หัวเราะด้วยวะ
ฮ่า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 
หัวเราะด้วยอะกบบินรถเออเราเพิ่งกินวันนี้เองนะอยากจะบอก
ขำขำไม่ไหวจริงๆขำไม่ไหว
เออกินหน่อยกบบินอร่อยไหมอร่อยอยู่ปะปะปะทุกคนไปทางนี้กันดีกว่านี่มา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 อุ้ยตรงนี้น่ากลัวมากเลยอะ
นี่ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้เลย
อันนี้อันนี้อันนี้กำลังคิดอยู่ว่าถ้ามีอะไรโผล่มานี่คือแอบหลอนอยู่นะทันนี้วิดีโอแจ็คแจ็คเหมือนมากเนี่
ไม่ได้
เหมือนอะไรพี่
ยอู้
<clears throat> เหมือนอะไร
เหมือนผี <laughs> แบบว่า
อุ้ย
แบบมาไล่ล่าอะไรเงี้ยโอ้โหมันไม่ใช่แจ็คแล้วล่ะมันมีคนนึงมากกว่าที่เหมือนกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แรง
โมละ
ตัวตัวตัวมันดูน่ากลัวอยู่ตรงโซนเนี้ยนะเออ
<chuckles>
A few moments later.
คอสซื้อใส่คิดถึงอะไรอะคิดถึงแต่งคอสเพย์
อุ๊ยโอ้ค่ะ
โอกะอะไรอะโอกะตืดตืดเออโอกะตืดตืด
อุกะ
โอกาสตื๊ด
โอกะโอกะหายไปไหนนะ question bird ช้าจังเลยเนี่ย
ผมผมกำลังเดินขบวนอยู่พี่
แล้วก็ต่อไปอันนี้เป็น
<chuckles>
โอ้นี่มันเบคอนแฮร์โหแต่ว่าโลโก้คือแบบอืมอืม
อืม เหมือนร้านกาแฟร้านหนึ่งเนาะ
เออ
คนคนทำคนที่ขยันนะ
ขอกิ ซื้อของอุ้ยครัวซองเนยสดเอาอเมริกันเออเอาเอา
โอ้ ดี
กิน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 เปลี่ยนละเปลี่ยนไปกินดีกว่าโอเคไปต่อไปต่อไปต่อไปทัวร์ต่อเอาเอาออกจากไหนเอาผิดทางละอะเฮ้ยอันนี้มันเดี๋ยวนะ
อ้าว <chuckles> เฮ้ย
แมนแมนเสยโอ้โอ้โลโก้คือ
มันเจ๋
ไม่เสีย
แบบ คือเพิ่งไปกินมาเพิ่งไปกินมาบอกเลยว่าดีมากร้านนี้
หน้าตายังหล่อ
ใช่อุ้ยเหมือนมากอันนี้ทำเหมือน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 
ชาเมลอน
อีเมลอนเมลอนเลยเอาไม่ใช่
ไอศกรีม ไอศกรีมช็อกมิ้นท์
อ๋อโอเคซื้อซื้อมีแต่ของกินนะตอนนี้เราอะเอ้านี่มันเศร้าซึมเศร้าซึมหลันลาอันนี้ลันลานะลันลาอันนี้เศร้าซึมอ่ะอันนั้นตริ้วตริ้ว
ตัวเลยดิ บอกละ
<laughs> เดเฮาอุ้ย
คืออะไรอะ
อุ้ยทำเหมือนทำเหมือนร้านที่เป็นร้านหมี่เลย
จี อ๋อ อันนี้ J House
เดี๋ยว
ซื้อมีอะไรชา
ต้อง ต้องต้องซื้อของกิจการไหม
ชาองุ่นนุ่มชีสโอ้โห
มีชาพีชไหมคะ?
โอ้โหตอนนี้มีแต่ของกินอะ inventory พี่อะ
มีชาฟรีไหมครับ
อันนี้ร้านอะไรอะ
โอ๊ย
ชานมครับโอ้โหมีแต่ของกิน
แต่
อ๋อ
ครับ
แล้ว
Milk Tea
แล้วเป็นของหวานทั้งนั้นเลยเราชอบหมดเลยอะสวัสดี
เออแล้วเราก็อ้วนไงคราวนี้
อุ้ย
โอ้ชาหวานมากไม่เราก็เรียกว่าเราต้องแบบว่าไว้กินไงมันก็ต้องกิน
ไม่ ฉอนมากด้วย
อ๋อ
ชาวก๊วยชา
อันนี้อะไรอะ
นี่แหละ
กังฟู
ฮะ
โออยู่ราเมงเอ้ยน่ากินนี่น่ากินมากโอ้โหนั่น
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งของหวานก่อนสิชาวก๊วยชากังฟูก่อนทุกคนอ้าวแล้วพนักงานหายไปไหนเนี่ยโอ้
ของอร่อยครับพี่
อ๋อเพราะว่าร้านเพิ่งตั้ง
สงสัย อ๋อโอเคตรงนี้ตรงนี้ผ่านไปนะแล้วอันนี้อะไรอะแบตโตไตคืออะไรอะร้านร้านเอ้ยของคาวปะซูชิซูชิ
ของคาวพี่ของคาว
เข้าไม่ได้อีกเออ
ซูชิ ซูชิ
นี่ร้านอะไรอะ
อะไรอะทูน่า ดอง
The The Queen The Queen เหรอคืออะไรอะกระเป๋าเฮ้ยนี่แท้
เนี่ย
ไก่ทอดหาดใหญ่
ไก่ทอดหัดใหญ่
ผมหิวแล้วพี่ผมหิวเลยเนี่ยหิวเลย
แจ็ค เอ้ยคือเราต้องร้านนี้เราต้องกินเราต้องอ่าอ้าวน้องเบ้าเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่ต้องต้องอ้าวน้องเบ้าวันนี้เอาอะไรมั่ง
เอาพี่เอา ไปหาดใหญ่
ไก่ทอดหัดใหญ่ข้าวยำไก่แซ่บโอ้ยอยากกินข้าวยำไก่แซ่บพอดีอร่อยไหมไม่อร่อยชกพ่อค้าได้เลยโอ้อร่อยมาก
อ้าวโอเคเอาเลยจากก่อนเลยกัน
เดี๋ยวกินกินข้าวยำไก่แซ่บก่อนอย่างแรกอุ้ยน่ากินมากน่าอีทน่าอีทนะมารีวิวหน่อยดิน่าอีทมากเลยอืมอืม อร่อยอร่อยโอเคไปไปเถอะ <laughs> ไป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 ต่อไปต่อไปต่อ P Bank อุ้ยธนาคารเหรอ P Bank
อีแบงค์ไหนเข้า
P Bank ด้วยนะ
ไปปล้นธนาคารได้พี่
เอ้ยแล้วโลโก้เป็น เดี๋ยวโลโก้ พี บี คุณมาก
มีพอแบงค์เลยเนี่ย
พี
แล้วคือมันเข้าไม่
แบงค์เลย
ได้ ด้วย
เข้าไม่ได้ด้วยอุ้ยเราหมดโซนยังอ่ะเราต้องไปโซนไหนอีกวะมันเหมือนจะมีทางไปเชื่อม
คนฝั่งนู้นเปล่า ฮัลโหลคร
ฮัลโหลัครับอุ้ยนี่ไงเราพูดคุยกับคนหน่อยสวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับอ่ายังไงก็ฝากไปติดตามช่องได้นะฮะถ้าคลิป on air ก็ไปดูตัวเองกันได้นะครับเอ้ยเดี๋ยวนะ
คือพี่ อะไรกิน
ท่อน้ำคุณภาพต้องอินท่อเหรอ
อ๋อ
เดี๋ยว
โอเคโอเค
อุ้ยเข้าไปได้ด้วยเหรออ๋อ
นะเขาได้
ฮะ
ส่วนตรงนี้อ่านี่กำลังจะเข้ารถไฟฟ้าใช่ไหมโอเคดารุมาสตูดิโออะไรอะไปชานชาลาเฮชาลาอ๋อ
อา
แล้วบอกฟอง
ชาลา อ๋อดราก้อนบอลก็มาโอเค
แล้วมันก็เป็นไปไม่ได้อะ
ตรงนี้ไปได้ไหมอันนี้ขอดูโฆษณาแป๊บนึงนะฮีโคล่าใหม่อีโคล่าใหม่อร่อยซ่ามีน้ำตาลลองเลยเออโอ้แหมโอ้ตรงนี้ไปต่อไม่ได้หืมส้มตำกล้องสวยแม้ในพื้นที่แสงน้อย
ฝั่งเนี้ย ไม่ได้ คิดถึงเสียงเขาคิดถึงอานิเมะดีไซน์ โอ้โฮ
นี่จริงๆเขาแบบว่ามาโฆษณาก็ได้เนี่ยแบบอุ้ยเล่นน้ำหน่อยเล่นน้ำเล่นน้ำอืม
อัน อันอันนี้น่าจะชอบแบบ
เด็กสยามเขาเล่นน้ำตรงนี้เหรอพี่
อะไรอะ
ไม่ไม่ไม่ใช่หรอกนะ
โอน
ภาพรวมก็ถือว่าโอเคนะเนี่ยแมปเขาทำได้ได้สวยนะเออนี่มองว่าสวยแต่แบบทำไมอากาศไม่มีตอนเช้าเลยอยากให้มีตอนเช้าอ่ะเฮ้ยแต่แต่ได้อยู่ได้อยู่แบบว่าทำทำทำดีทำถึงเหมือนเหมือนมากเหมือนมากเลย
ผมถึง
ใช่ใช่เราไปต้องไปแบบเปิดฟลอร์ร้องเพลงแบบ
แล้วพี่โต้งจัดสักเพลง
อุ้ยเอาเลยพี่
ฮะฮะเออช่วงนี้เหรอนึกไม่ออกเลยอ่ะ
เพลงเลยทุกตึง
แจ็คเอาให้ให้ Question Bird ร้องให้ฟังแล้วกันนะ
อันนี้หนักเลยพี่ผมรอพี่ฟังพี่ดีกว่าผมรอฟังเสียงพี่ดีกว่าไม่เป็นไรพี่
เอาแบบไหนเอาแบบไหนดูดิทุกคนเขาเข้ามาอยู่นะเวทีกันหมดเลยแต่จริงทุกคนต้องลงไปข้างล่างนะเออ
นี่ผมไปยืนดูละนี่
เออใช่ ๆเราต้องลง ต้องลงไปข้างล่าง ต้องลงไปข้างล่าง โอเค
ตายแล้ว
เย้เอาเลยพี่เอาเล้ย
เย หวัดดีนะทุกคนก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะทุกคนจะอยู่ในคลิปเรานะฝากติดตามด้วยนะช่องชื่ออะไรก็ดูจากช่องแชทเอาได้เลยนะร้องเพลงเหรอเพลงอะไรอะมี request ไหมคนดู
ไม่ ไม่รู้อะ ก็รู้จักแค่ แค่น้องชาย
เออแค่น้องชายเอาไหมเอาไหมเอาไหมแบบว่าอันนี้มอบให้กับ Question Bird เผื่อเขาอยากจะแบบไปชอบไปชอบคนที่โตกว่าอะไรเงี้ยเราก็จะมอบให้กับ
โอ
Question Bird นะฮะ
้
อ๋อขอบคุณครับโอเคพี่จัดมาเลยพี่
โอเค สามสี่ six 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 Wi-Fi password ของฉันถ้าเธออยากใช้มันมาจากวันเดือนปีเกิดของฉันและเธอรวมกันแค่นั้นไม่มีอะไรรู้ไหมแจ็คเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แบบประมาณว่าพี่พี่ขอรหัส Wi-Fi หน่อยอะไรเงี้ย
พี่ครับขอรหัส Wi-Fi หนะครับ
six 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 Wi-Fi password ของฉันถ้าเธออยากใช้
เดี๋ยวพี่เพลงเพลงเลย
เธอให้ได้แค่ไหน ก็เป็นได้แค่นั้น เรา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 แบบว่าเรียกได้ว่า เออคุณดูฮะ เรากำลังจะจะป้ายยาคนคนอื่นที่เขาไม่รู้จักอ่ะ เนี่ย ทุกคนเนี่ยเปิดหมวกเนี่ย เงินนะไม่เห็นนะให้มาเลยนะ
เอาเลยพี่ห้าบาท
<laughs>
สิบบาท
ต้องเป็นละครไหมต้องต้องเป็น
อุ้ยประมูลเหรอ
feel แบบละครไหมละครคุณธรรมอะไรเงี้ย นี่พวกเธอเนี่ยทำอะไรเนี่ยบอกให้ไปบอกให้ไปถือกระเป๋าเนี่ย ฉันซื้อของมาเยอะแยะไม่จับมาเลยเนี่ยฮะไอ้นายคนเนี้ยเนี่ยเนี่ยโอ้โห
อุ้ยคนไหนอุ้ย
บอก เนี่ย ไม่ทำงานเลยเดี๋ยวโดนไล่ออกนะ
คนไหนคนไหนไม่รู้วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง วิ่ง
เออ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
นี่เราทำอะไรอยู่เนี่ย เออนั่นแหละทุกคน
เดี๋ยวไมโครโฟนพี่
เดี๋ยวไปครบ
เสียงไมโครโฟน
<laughs>
ตอนตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างคะ?
โอเค walk ตึก walk ตึก
ไม่รู้
walk
ดาวปิกาตา ปิกาตา
นี่ไง นี่ไง เขาแบบว่ามีวง เอ ซี ที อ่ะก็ต้องให้เขามาลองปะ
เออ ไม่ ๆ ๆ วิ่งแล้วไปแล้ว
พี่เอาเลย
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
เอา
ไปแล้ว <chuckles>
เอาไปไหนอ่ะ โอ้เสียดาย
ลากกลับมาลากกลับมาลากกลับมา
ว้าย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ป่ะทุกคน เดี๋ยวว่าเราเราไปโซนอื่นกันดีกว่า
เออเขาไม่ตอบอะ
อะไร
โอเคครับทุกคนเป็นไงกันบ้างครับสำหรับแมปนี้นะ โดยภาพรวมเนี่ยเรารู้สึกว่าเราชอบนะ เพราะว่ามันมีความแบบเออมันก็เป็น feel เหมือนอยู่ Siam จริงๆเลยจากคนที่เคยไปมาก็รู้สึกว่าเออมันคล้ายๆนะครับ แล้วก็อยากให้เขาปรับถ้ามีปรับแนะนำแล้วคอมเมนต์ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของสภาพแสงอากาศมันเหมือนมีแค่ช่วงแบบมันจะเช้าก็ไม่ใช่เนาะเหมือนฝนมันจะตกก็ไม่เชิงแล้วมันก็ไม่ค่อยกลางคืนด้วย <laughs> อยากให้แบบว่าทำแบบว่าเป็นเวลาต่างๆอะไรอย่างงี้คงจะดีกว่านี้นะฮะอันนี้คือแบบว่าเราก็แนะนำเนาะแล้วก็วันนี้นะฮะวันนี้พวกเราทั้งสามคนคิดว่าคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่ตอนนี้มีคนแบบว่ามีซีนเยอะมากเลยนะฮะ <laughs> โอเควันนี้พวกเราทั้งสามคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับ ถ้าชอบ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปสนุกๆมาถึงแล้ว วู้ฮู้